สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับขอเล่าต่อนะครับขอเล่าต่อในตอนนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงผู้หญิงและก็ผู้ชายนะครับมีความต้องการต่างกันอย่างไรนะครับเดี๋ยวในวันนี้นะครับเราก็จะมาทำความเข้าใจเรื่องความต้องการทางอารมณ์ที่มันไม่เหมือนกันนะครับระหว่างของผู้ชายและก็ผู้หญิงเนี่ยเราจะได้รู้ไงครับว่าเราจะดูแลกันอย่างไรปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะครับก็คือเมื่อฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเนี่ยมีความต้องการที่อยากจะให้อีกฝ่ายหนึ่งนะครับต้องการเหมือนตัวเองเนี่ยซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะครับซึ่งสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะครับมันก็จะทำให้ทั้งสองเนี่ยขุ่นเคืองใจกันแล้วก็เหมือนมองต่างคิดต่างเฮ้ยทำไมเธอไม่เหมือนกับฉันฉันไม่เหมือนกับเธอเลยตัวอย่างเช่นเวลานะครับที่ผู้หญิงเนี่ยเขาห่วงใยนะครับเขาถามคำถามที่แสดงความห่วงใยแสดงความเป็นห่วงนะครับนั่นแหละครับมันคือการแสดงความรักอย่างหนึ่งของผู้หญิงแต่กลับกันนะครับผู้ชายจะรู้สึกรำคาญถามทำไมนักหนาเนี่ยเหมือนถูกควบคุมอะครับเขาอยากมีเวลาเป็นของตัวเองซึ่งอันนี้แหละครับเห็นไหมครับผู้หญิงไม่เข้าใจครับว่าความต้องการทางอารมณ์ของผู้ชายเนี่ยไม่ใช่แบบนี้นะครับทีนี้ลองมาดูวิธีการแสดงความรักความห่วงใยของผู้ชายบ้างนะครับเวลาผู้ชายนะครับห่วงใยผู้หญิงนะครับก็ตัวอย่างเช่นเวลาผู้หญิงเนี่ยมีอารมณ์โกรธมีปัญหาหรือมีอะไรที่พอจะทำให้ผู้ชายนะครับสามารถแก้ไขปัญหาได้เนี่ยเขาก็จะพยายามทำทุกอย่างนะครับให้ปัญหานั้นน่ะง่ายสำหรับผู้หญิงแล้วก็อาจจะบอกผู้หญิงหรือเป็นกำลังใจให้กับผู้หญิงนะครับว่าอย่าเป็นห่วงเลยนะนี่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเราสามารถแก้ไขปัญหานี้ได้และเขาเองเนี่ยก็จะมักจะไต่ตองอยู่เงียบๆคนเดียวในถ้ำนะครับแต่ผู้หญิงเองเนี่ยกลับรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเขาไม่สนใจทำไมเขาถึงทอดทิ้งเราจริงๆแล้วนะครับเห็นไหมครับความต้องการที่จะห่วงใยกันเนี่ยมันไม่เหมือนกันไงครับซึ่งเดี๋ยวในวันนี้นะครับเรามาเข้าใจความต้องการพื้นฐานของผู้หญิงและก็ผู้ชายกันนะครับว่ามันต่างกันยังไงสิ่งที่ผู้ชายและก็ผู้หญิงเนี่ยอยากได้รับนะครับมันช่างแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับซึ่งถ้าเราเข้าใจเรื่องราวเหล่านี้นะครับมันจะช่วยทำให้ความสัมพันธ์ของเรานะครับหรือว่าความสัมพันธ์กับเพศตรงข้ามเนี่ยมันดีขึ้นได้อย่างแน่นอนนะครับซึ่งหลักๆเลยนะครับถ้าจะเปรียบให้ชัดเลยเนี่ยความต้องการของผู้ชายก็จะมีอยู่6แบบ ความต้องการของผู้หญิงก็จะมี6แบบนะครับที่เข้าใจกันผิดทีนี้เรามาดูก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยผู้ชายนะครับอยากได้อะไรบ้างอันดับแรกเลยนะครับผู้ชายนะครับอยากได้ความเชื่อใจอยากได้การยอมรับอยากได้การชื่นชมอยากได้การยกย่องอยากได้ความเห็นชอบแล้วก็อยากได้กำลังใจสำหรับผู้หญิงเนี่ยเขาก็ต้องการสิ่งที่เขาอยากได้นะครับก็คือความใส่ใจความเอาใจใส่ความเข้าใจความนับถือแล้วก็การอุทิศตนนะครับความมีเหตุผลแล้วก็ความมั่นใจนะครับซึ่งแน่นอนครับทั้งสองเนี่ยมันจะกลับกันความหมายก็คือว่าเมื่อใดก็ตามนะครับ ถ้าผู้ชายเนี่ย ทำในสิ่งที่ผู้หญิงอยากได้นะครับก็คือความเอาใจใส่ความเข้าใจความนับถือความอุทิศตนเนี่ยความมีเหตุผลความมั่นใจเนี่ยถ้าเราทำทั้งหมดนี้นะครับผู้หญิงเองเนี่ยก็จะกลับมาสนใจอย่างเต็มที่นะครับส่วนผู้หญิงเองนะครับก็จะทำกลับกันเช่นกันครับทีนี้นะครับเรามาลงรายละเอียดอย่างลึกซึ้งกันเลยดีกว่าผมก็ขอไล่เรียงไปทีละข้อเลยนะครับทั้งหมดเนี่ยมี6ข้อนะครับข้อแรกนะครับเมื่อผู้ชายนะครับเริ่มสนใจความรู้สึกผู้หญิงเนี่ยผู้หญิงเองนะครับเขาก็จะเอาใจใส่ผู้ชายอย่างเป็นธรรมชาติเลยนะครับแต่ผู้ชายก็อย่างที่บอกนะครับผู้ชายไม่ได้ต้องการความเอาใจใส่นะครับแต่ผู้ชายเนี่ยต้องการความเชื่อใจแต่เมื่อผู้หญิงนะครับได้เปิดใจกว้างแล้วได้ยอมรับฝ่ายชายแล้วเนี่ยที่ผู้ชายเอาใจใส่นะครับเขาเนี่ยก็จะมั่นใจนะครับว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่ผู้ชายนะครับตั้งใจแล้วก็เท่ากับว่าเธอเนี่ยก็จะกลับมาเชื่อใจผู้ชายไงครับว่าผู้ชายนะครับสามารถดูแลสามารถเอาใจใส่เธอได้อย่างเต็มที่นั่นเองข้อที่2นะครับก็คือเมื่อผู้ชายนะครับเริ่มรับฟังผู้หญิงเนี่ยโดยไม่ตัดสินว่าสิ่งไหนผิดสิ่งไหนถูกนะครับหรือว่าง่ายๆก็คือว่าเข้าใจผู้หญิงนะครับเข้าใจด้วยความเห็นอกเห็นใจเข้าใจความรู้สึกของเธอจริงๆครับเธอเองนะครับก็จะหันมาให้การยอมรับกับผู้ชายนะครับทำให้เขารู้สึกว่าเขาเนี่ยสมบูรณ์แบบ 100% นะครับแต่ความเป็นจริงนะครับสังเกตไหมครับผู้ชายเองเนี่ยต้องการการยอมรับนะครับแต่ผู้ชายต้องเลือกที่จะรับฟังผู้หญิงแล้วก็เข้าใจเธอก่อนนะครับไม่ใช่ว่าให้ผู้หญิงเนี่ยมายอมรับในตัวเองก่อนนะครับเพราะว่าก่อนที่เธอเนี่ยจะยอมรับผู้ชายได้ผู้ชายเองนะครับต้องรับฟังเธอให้มากเพียงพอก่อนนะครับข้อที่3นะครับก็คือว่าเธอเนี่ยต้องการความนับถือใช่ไหมครับผู้ชายเองนะครับก็ต้องการการชื่นชมสิ่งหนึ่งเลยนะครับที่ผู้ชายเนี่ยต้องตอบสนองผู้หญิงก่อนก็คือว่าให้ความนับถือกับเธอก่อนครับต้องให้เกียรติการตัดสินใจของเธอให้เกียรติความคิดของเธอครับผู้ชายเองถึงจะได้รับความชื่นชมนะครับมิเช่นนั้นนะครับคุณเองก็จะไม่ได้รับความชื่นชมนะครับถ้าคุณเนี่ยพยายามทำให้เธอชื่นชมมันไม่ได้นะครับเธอเนี่ยจะพร้อมชื่นชมก็ต่อเมื่อนะครับผู้ชายสมควรที่จะได้รับสิ่งนั้นนะครับนั่นก็คือว่าเราก็เหมือนกับว่าต้องให้เกียรติผู้หญิงนะครับให้เกียรติความคิดของเธอให้เกียรติการกระทำของเธอครับแล้วเธอนะครับก็จะกลับมาชื่นชมเราเองนะครับข้อที่4ก็คือว่าผู้หญิงเนี่ยต้องการการอุทิศตัวนะครับส่วนผู้ชายเนี่ยต้องการการยกย่องถูกไหมครับแต่ปกติแล้วเนี่ยการที่ผู้ชายนะครับจะได้รับการยกย่องเลยเนี่ยมันยากมากผู้ชายเองนะครับก็ควรต้องให้ความสำคัญกับการอุทิศตัวของผู้หญิงก่อนทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าเขานะครับเป็นคนพิเศษมองเห็นสิ่งเล็กๆน้อยๆของเธอนะครับให้ความสำคัญกับผู้หญิงมากกว่างานหรือการศึกษาหรือสิ่งที่ผู้ชายเห็นว่ามันสำคัญนะครับเธอเองนะครับก็จะกลับมายกย่องแต่จะยกย่องผู้ชายแบบเงียบๆอยู่ในใจนะครับแต่มันจะดีกว่าไหมครับถ้าผู้หญิงนะครับยกย่องเราอยู่ในใจเพราะว่าเธอเองเนี่ยก็จะปลาบปลื้มเธอเองนะครับก็จะรู้สึกว่าเธอเนี่ยยอมรับในตัวแฟนของเธอมากกว่าที่จะให้เธอนะครับมายอมรับแบบตรงๆอันที่5นะครับก็คือว่าเธอเนี่ยต้องการเหตุผล ผู้ชายเองนะครับต้องการความเห็นชอบเมื่อใดก็ตามนะครับถ้าผู้ชายเนี่ยได้รู้จักยอมรับเหตุผลของผู้หญิงบ้างนะครับเขาเองนะครับก็จะได้รับความเห็นชอบกลับมาซึ่งลึกๆแล้วในใจของผู้ชายนะครับมันก็เหมือนเป็นอัศวินของผู้หญิงนั่นเองครับการได้รับความเห็นชอบจากผู้หญิงนะครับมันเป็นสัญญาณบอกว่าคุณน่ะสอบผ่านอย่างที่บอกครับเราต้องเข้าใจเหตุผลเขาก่อนเรื่องที่6นะครับก็คือว่าผู้หญิงเนี่ยต้องการความมั่นใจผู้ชายเองนะครับก็ต้องการกำลังใจเมื่อผู้ชายนะครับแสดงความเห็นว่าเขาเนี่ยใส่ใจเขาเนี่ยเข้าใจนับถือยอมรับผู้หญิงนะครับสิ่งเหล่านี้แหละครับมันทำให้เธอเนี่ยเกิดความมั่นใจแต่ก็ต้องทำอย่างสม่ำเสมอนะครับไม่ใช่ว่าทำแล้วก็หยุดไปผู้หญิงนะครับจะต้องการความรู้สึกว่าเธอเนี่ยได้รับความรักจากเขาอยู่ตลอดนะครับซึ่งผู้ชายเองนะครับ ก็จะได้รับกำลังใจกลับมาจากผู้หญิงอย่างแน่นอนครับแต่ที่สำคัญนะครับเขาเองเนี่ยต้องทำอย่างสม่ำเสมอนั่นเองครับก็เอาเป็นว่านะครับในเรื่องความต้องการนะครับผมก็ต้องขอย้ำอีกว่าผู้ชายเองนะครับก็ควรตอบสนองผู้หญิงก่อนเนื่องจากว่าผู้ชายนะครับแข็งแกร่งแข็งแรงความรู้สึกมันหนักแน่นกว่านะครับแต่ถ้าผู้หญิงเองนะครับไม่รู้จักเข้าใจความต้องการพื้นฐานของผู้ชายเลยนะครับให้แต่ผู้ชายเนี่ยเอาใจใส่เธออย่างเดียวนะครับแทนที่จะได้รับความเชื่อใจนะครับมันจะกลายเป็นว่าเธอเนี่ยกลับทำลายความสัมพันธ์ไปโดยไม่รู้ตัวนะครับว่าง่ายคือว่าเหมือนผู้หญิงเอาแต่ใจเกินไปครับมันไม่ได้เป็นผลดีเลยนะครับมันเป็นการทำลายความสัมพันธ์มากกว่านะครับก็เป็นว่าเราต้องทำความเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับมันอาจจะยากหน่อยแต่มันดีแน่นอนครับก็ผมก็ขอสรุปอย่างนี้แล้วกันนะครับผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยก็ควรต้องเรียนรู้ความต้องการที่มันแตกต่างกันนะครับแล้วก็เรียนรู้วิธีที่จะสนับสนุนซึ่งกันและกันนะครับโดยต้องเน้นไปที่ความต้องการของอีกฝ่ายหนึ่งเป็นเรื่องสำคัญเลยนะครับเพราะว่าทุกอย่างนะครับมันจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีได้เนี่ยเราเองนะครับต้องเข้าใจความต้องการของอีกฝ่ายหนึ่งอย่างแท้จริงก่อนนะครับคุณเองเนี่ยก็จะสามารถทุ่มเทความรักให้กับอีกฝ่ายหนึ่งได้อย่างถูกต้องนะครับตามความต้องการที่แท้จริงของผู้ชายหรือของผู้หญิงนะครับทีนี้เนี่ยความสัมพันธ์ของทั้งคู่นะครับก็จะเป็นไปได้ด้วยดีแล้วก็อิ่มเอมมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับครับสำหรับวันนี้เนี่ยขอเล่าต่อก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับแล้วเรากลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ